แกจะบอกว่า แกชอบเขาหรือเปล่า
อีนั่นนั่น ไปน้ำเขาอาดหลายน่าแปลงไหนโอ้ยว่าโอเคเลยแม่
ชวนไปดู
ไปเด้อ ทำไมก็ได้ไปน้ำกันเด
เออเอายังไงอ่ะ
อันเด
ร้องไปกับไป บ่บอกเลยบ่บอก
ว่า
นี่จะไปกิน เอ็ม เค
เออบ่ละกูจะคำเออ เอากลับบ้านแล้วเหรอบ๊ายบาย มึงกูก็มากเดเอากูเองซันแล้วกูเอามันบ่ฮู้ติว่ากูมากเด
เอาเรื่องเป็นจะเพียงใดไปมากันเต้าหึงเลย
เอากูบ่รู้เอาอีหยังเดกูบ่รู้เรื่องเด
ก็หมักมันจะโดนแล้วมึงตี
เออมันควรรู้แล้วปะการกระทำที่กูเห็นมันก็ต้องควรรู้ มึงมันบ่ใช่แล้ว
นี่ละเอียด
เออต้องเจอฉันไปดูเองกับไป
มึงใส่สื่อ
แมนมันตอแหล
ไงที่จริงอ่ะมันรู้
แมนมันรู้ว่ากูมากแต่มันเห็นใจกู
แมน
มันบอกมึงเออ
별일 없이 하루가 가고 가슴 뛰는 일 하나 없죠. 어제 같은
เอา เออวันกับกับน้ำกันยังไง
บ้านต่างกันไง
บ้านกันแน่หรอ
มันน้องกูไกลให้
อืมบ้านน้องกูกับบ้านนี้คนละอย่างค่ะ
บ้านเธอไม่เราใช่หรอ
เออเนาะ
ตรงไหนปากกามาวง
บ้าน
เออข้างตรงไหน
มีเราไกลตรงไหนหรอบ้านเธอไม่เราสื่อๆได้หรอ
ทางหนึ่งยุคซ้ายค่ะทางหนึ่งยุคขวาค่ะคนละอย่างเนาะ
ที่ไปถามอบตบ้านคอกติดบ้านน้องโก
เออเนาะสิไปหาเห็ดใหม่ติอืมบ่มักว่ะ
เออครับพอดีว่าผมชอบคนคนหนึ่งอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วคือเขาอ่ะ วันนี้เขาเดินกับผู้หญิงคนหนึ่ง ทั้งไปส่งบ้าน โรงเรียนก็มาโรงเรียนด้วยกัน ทั้งที่แบบผมอะมากกว่าเขา ผมอะก็คือแบบคลุกคลีกับเขามาตลอดมีการบ้านผมก็สอนเขา แต่เขาแบบ ไม่ได้คิดอะไรกับผมหรอ
ว่าจะไม่ได้มีอะไร
ทำไมอ่ะ หรือว่าผมคิดไปเองจริงวะ
ลองไปคุยกับเขาดู คุยกับเขาตรงๆถามเขาว่า เป็นยังไง อาจจะไม่ได้มีอะไรก็ได้เขาอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้
โอเคขอบคุณมากครับ
ชอบคนหนึ่งอยู่ทำไงดีอ่ะ
ลองพูดกับเขาตรงๆดู
ถ้ามัน
ลองทำหรือยัง
เราทำไมอะ
ก็มันไม่ถ่ายไง
별일 없이 하루가 가고 가슴 뛰는 일 하나
นี่
없죠.
คือเรามีเรื่องจะถามอ่ะ
เราก็ไม่ได้จะถามเหมือนกัน
อ้าวเหรอ คือเราจะบอกว่า แกชอบเขาหรือเปล่า
แกชอบเรา แฟนกันเอาใหม่เลย
เออก็จะมากันเออมากันกัน
เออไว้กับกลับน้ำกัน เออ
นี่แบบทำไมถึงต้องโวย
ให้กูถามแน่อีบ้านนะเป็นใบ
อีหลีที่ท่านบ้านของโกบ้านเนาะดังกว่าสมมติอีกอีหลี
นั่งยุ่งกันแล้วบอกพูดเรื่องคืออย่าง ล่มไกลมาคักไปที่เรียนไปน้ำทันแกล่มไกลเกินอ่ะ
แต่ว่ากองนี้อีไหนปิดคิ้วแก เออมันก็ต้อง
เออมีเอาสมุนไพรอย่างจริงจังมาก
ไม่อยากหัวนะ
มองผ่าน มองผ่านอะไรกันก็ได้อ่ะเร็วๆๆๆๆ อ่ะเรียบร้อย
อีบ้านนะเป็นเสาเข็ม